สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่Wanoiz Channel ครับผม ตอนนี้เราอยู่กับคอนเทนต์ปลอมตัว test ทีมนะครับ เนื่องจากกระแส เอ ไอ ซี เพิ่งจบไปได้ไม่นานครับ ช่วงนี้เลยจะเป็นช่วงที่ผมจะพาเรานักแข่งทั้งหลายมาเล่นมาจอยในคอนเทนต์ปลอมตัว test ทีมของผมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไป test ทีมเราก็ต้องหาทีมที่เราจะไป test ก่อนใช่ไหมล่ะครับ และนี่ครับคือทีมที่ผมจะไป test ในวันนี้นะครับปั๊บนี่นะครับพาผู้เล่นเข้าทีมตำแหน่ง Dark Slayer นะครับทีมกอเลียสทุกคนนะครับผมมีประสบการณ์แข่งคุณสมบัติอดีตกอมีไฟมี macro มีเวลาให้ทีมไม่อีโก้เข้ากับคนในทีมได้ดี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมวันนี้จะ test ผ่านหรือเปล่าหรือว่าจะไม่ผ่านนะครับถ้าไม่ผ่านขึ้นมานี่ผมนี่ดูแย่เลยนะแล้ววันนี้นะครับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับผมพบกับน้องกันเอ็นซี
สวัสดีครับกานิซีจากไฮด้าครับ
เย้ถามหน่อยผลงานล่าสุดของเราเป็นยังไงบ้าง
ผลงานโคตรแย่เลยครับผมไม่เข้ารอบครับเพย์ออฟอ่ะจบที่สิบครับ
ใช่เหรอเราตกที่สิบเลยเหรอ
โดน บี เอ็ม จี ตบกลับบ้าน
เฮ้ยแต่ว่าเราไปได้ถึงกวนนานาชาตินี่ถือว่าสุดยอดมากแล้วนะ
ครับผมถ้าผมไม่โควิดผมว่าผมลุ้นแชมป์อยู่นะถ้าผมไม่ติดโควิด
ขี้โม้ยังไงน้องเนี่ย
อะไรพี่
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยป่ะที่เราได้เล่นด้วยกัน
<laughs> ครั้งแรกครับ
นับว่าเป็นเกียรติมากเลยครับได้เล่นกับนักแข่งชื่อดัง
ไม่ผมเป็นเกียรติมากได้เล่นกับพี่ตอนเด็กผมทักทักไปหาพี่อยู่
ใช่เหรอ
อืมผมไปทักว่าน้อยไก่อะว่าไก่น้อยอะในเพจพี่อะ
เองเป็นเด็กประเภทนั้นเหรอวะ
เออ พี่อ่านแต่พี่ไม่ตอบอะ
ทักมาแบบนี้ใครจะอยากตอบวะน้องอ่ะอันนี้เราอายุเท่าไหร่
คือ อายุสิบหกครับยาสิบเจ็ดละ
ฮะสิบหกเองเหรอ
ครับผม
โอ้ยอันนี้ยังไปได้ไกลเลยครับพี่เชื่อว่าต้องเก็บประสบการณ์มากกว่านี้เชื่อว่าฝีมือเรามีอยู่แล้วโอเค
อีก ประสบการณ์ผมพร้อมแล้วซีซีซั่นนี้แหละ
เย้รอดูรอดูรอดูถามความรู้สึกหน่อยวันนี้ที่เราจะได้ปลอมตัว test ทีมในวันนี้ครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นได้เล่นกับพี่ได้เล่นกับคนดัง
ไม่ได้แบบช่วยให้มีแบบความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นเลยไอ้ห่าเอ้ย
ผมเป็นคนพูดไม่เก่งไงก็
อ๋อพูดไม่เก่งแต่รักหมดใจวะ
ครับ
มาเดี๋ยวเราปลอมตัวเราจะใช้ชื่อว่าอะไรดี
ชื่อว่าน้องกรณ์แล้วกันครับ
น้องกรณ์
ครับผม
เดี๋ยวพี่ชื่อโมนะชื่อโม
พี่โมโอเคพี่พี่โมโอ
อืม ได้เดี๋ยวส่งดิสเขาให้นะ
เค ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อนโมครับ
น้ำโม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครน้ำโมน้ำโมมา test อะไรนะคะอืม
offlane ครับ
นะ
เอาไปครับ
offlane โอเคค่ะได้อันนี้
ใช่ครับเอาไปครับ
เฮ้ยอย่าแกล้งเขาดิ
ใช่ครับ
มัน
วีดทำดีๆ
มันจะกวนทำไมวะเนี่ย
กวนตีนขมับแม่ง
สวัสดีครับคุณครีมนวด
น้องกันมาละ
เรียก
ครีมนวด
นะใครคือครีมนวดวะ
ไม่ออฟเลนปะ
โอ้ย
เล่นปาก
อ๋อป่าขอโทษค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นอ่ะ
เบลอ
ผมตื่นเต้นอ่ะ ได้ test
ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ
ไอ้กันก็กวนนะไอ้นี่ก็กวนนะ
เดี๋ยวรอ carry แป๊บนึงนะคะ
กวนนะกวนมามาเจอกันละ
ได้ครับ
บันเทิงเราวันนี้
สร้างเขาเลยก็ได้
เก้าเจ็ดหกหนึ่งเก้าศูนย์ครับ
ไอ้เหี้ยตื่นเต้นว่า วันนี้เจอทีมตึงไหมครับเนี่ย
ทำดีๆ
เจอไลแคนครับ
เจอ
ฮะแค่เลยเหรอ
เจออะไรแค่สองเพลง
ผมจะไหวไหมเนี่ย
มันจะร้องทำไมวะฮะไรแค่มันเป็นนักแข่งนะเว้ย
โกโจ
เสียทรงหมดไอ้เด็กนี่แม่งรั่วที่ผาย ไม่มีทรงอะ
ฮะแค่เลยเหรอ
อะไรเนี่ยมีแรงบอลด้วย
<laughs> ไอ้นี่แรงบอลจริงด้วยว่ะ
เลยก็ได้
เลย เออแล้วคนดาบไม่มีพี่เก่งไอ้เหี้ย
ได้เนี่ยคนผมเป็นคนดูผมเปิดไมค์
พี่เก่งอัพเลย
ดับไงดับไม่เป็นดับพี่โรไม่เป็นนรกใครดับเป็นบ้างอ่ะ
ไอ้นี่ผม test ทีมหรืออะไรวะเนี่ย
ผมผมรับไม่เป็นครับ
โจ๊กเลยโจ๊กเลย
เหี้ยมาทำตัวฮาใส่เขาไหมเนี่ยกูไอพี่นายไปตามไอพี่นายมาดิ
ฮาเก
มาดับตัวให้หน่อย
ิน
อะไร
ดับไม่เป็นไม่เคยไม่เคยสนใจตอนดับเลยดูแต่ติ๊กต็อก
มีห้าคนก็ช่วยกันนะ
โคตรหาทีมแม่งโคตรหา เจออะไรวะเนี่ยวันเนี้ยหาจัด
ไม่รู้ว่าปกติคนดาวเขาต้องคิดคิดไปถึงขั้นไหนวะคิดไปเยอะ
กู
พี่พี่
คิดคอมที่เป็นกันเล่นน่ะ
ไม่รู้ ดาบอ่ะ
พี่พี่ลองพูดมาเอาตัวอะไรอะตีมี่ไหม
นะ
โอ้ยโบจัดโบจัด
โอ้โห
ไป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 
หาจัด เอนโซคีล่าเปิดสองตัวเนี้ยได้เลือก
ผมดับได้อยู่นะครับ
เอาดับเลย
นี่ไง
โอเคโอเคครับ
รออะไรอยู่อ่ะ
เยสเรามีฮีโร่แล้ว
ใครเป็นใครวะเนี่ย
เอาตัวอะไรดีครับ
ปู่ไวโอครับ
ปู่ไวโอ
เนี่ยมีคนดับละกูเลยโอ้
สรุปน้องกันนี่มา test ป้าหรือมา test โค้ช
อืม
เบนอ้อย
แบนอ้อยครับ แบลิกเตอร์ครับ
อ๋อ
ผม test ป่าใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ test โค้ชใช่ไหม
โค้ดไม่มีดิตอนเนี้ยตอนนี้เอาโค้ดให้ครบก่อนแล้วค่อยหาโค้ด
อ๋อครับ
น้องกันโค้ชแล้วนะครับล่าสุดฮาเกิน
ฟินิกป่าก็เฟี้ยวนะเว้ยตอนนี้
เอาโอเมนเอรันดอร์ครับโกเลไหวชิวครับ
ขอแค่มีคนดับก็ชิลละ
อันนี้เราเล่นยังไงครับ
อย่าเดินแม่น้ำผม
เอาล่ะ
ทีมเขา semi-pro ปะ
รออะไร
โอ้โห
แต่เรามีโปรลีกไงเรามีฟาลุกไง
ผม
对哦，你别怕侬不？
ฟารุเล่นออฟไม่ใช่เหรอผมผมน้องพี่ลุก
ลูกกะลี่อะชัวร์
ใช่ใช่เอนดอร์ผมตบหมดทุกตัวเนี่ยผมแบกเอง
ไม่อยากได้คนแบบนี้อยากได้คนคอดิ
โอ้ผมนั่งเงียบด้วยดีพี่ฝากเขาด้วยอะ
แล้วก็คอมั่วไปเลยแบบว่า
ได้เลย เรื่องมัวนี่ถนัด
แบบว่าหายาก หรือว่าหายากมีผนิตอะไรเงี้ย
เซฟิล่าฟิกเกอร์อะไรเงี้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
มาครับมาครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ผมอยากจะบอกว่าผมไปเจอช่องทางเติมเกมโคตรถูกโคตรไว เติมเกมที่ Richman Shop ขั้นตอนง่ายๆ Search richmanshop dot com Login ยืนยันตัวตนแค่ครั้งแรก เลือกเกมที่ต้องการ เลือกแพ็ค สแกนจ่ายกดยืนยันจบ รอแป๊บเดียวคูปองก็เข้าแล้วครับเพื่อนๆ มีแพ็คมากมายถูกกว่าเติมเอง มีช่องทางการชำระแบบผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน แถมยังมี Richman Coin สะสมไว้ลดครั้งถัดไป สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายปุ๊บ ห้า นาทีคูปองเข้า เติมเกมที่ Richman Shop ไวจริง ถูกจริง ผ่อนได้มีเงินคืน หรือจะเติมทาง LINE ก็มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเสร็จแล้วผมขอไปเล่นเกมต่อแล้วครับ
มันจะ burst buff ปะมึงดูดิมึงดูดิ
เออว่ะ
มันจะ burst buff มันจะ burst buff ไอ้สัส
แล้วซ้ายเราโดนดึง
ลองโดนลองหนึ่งคนนะครับ
โอ้ฟันเหลืองกันเลยดูดิ
มันมันจะดึงบูมันจะดึงบู
ปับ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 
มันจะ burst buff มันจะ burst buff
เชื่อผมไม่ตายเชื่อผม
ไอ้ยดึงไม่โดนดึงไม่โดนดึงไม่โดนเอาเลย
เลือดได้ปะ
อัพหนึ่งมันจบไหนนะครับผมลืม
จบจบล่างจบล่างจบล่าง
เกี่ยวแจ็คไม่ได้นะ
เฮ้ยฮุกแล้วฮุกแล้วฮุกแล้วเอาฟิกเอาฟิกก็ได้
ตายนะ ตายปะเคลียร์กลาง
ตายตายตาย
สกัดลงไปนะ
สามสิบ
สกัดเกียร์ก่อนนะสกัดเกียร์ก่อนผมมานะผมมานะ
เอ้ยดู
เกี่ยวเสียไม่ได้ดึงกันติดได้นะ
ไม่ถึง
เดนระวังสกัดอันติอุ้ย
เอ้ยผมตันตัน
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ดูคนก่อน
ดึงไม่โดน
ผมจับผมจับสกัดผมจับสกัด
ฟรีได้ยังนะ
ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
เซฟิน่าเซฟิน่า
ตายครับ
เดี๋ยว
ตีมังกรเลยพี่
อยู่ไกลอ่ะเมื่อกี้อยู่ไกล
ได้ปะลองแก๊กมุดล่างนะเว้ย
ครับได้ครับได้
อยู่นี่แจ๊บโพกลางแจ๊บโพกลาง
มีจับอ่ะสามวิ
ถ้าโอเค
แกยังไม่มีฟิก
สกัดสกัดลงไปนะถอยหน่อยถอยหน่อยตรงกลางเราสกัด
เฮ้ยผมสกิลติดฟู
เดี๋ยวรอผมไปด้วยแม่น้ำไหวอยู่
ตีละตีละพี่ฟ้องผมอ่ะ
มันไม่มีสตาร์บัค
ยัดเลยว่ะตีละตีละพี่ฟ้องผมอ่ะ
มันไม่มีสตาร์บัค
ถูตายว่ะ
ไม่เป็นไรไหวไหวไหวไอ้สกัดเคลียร์ก่อนผม
เอ้ยดูพักพัก
เฮ้ยระวังนะเว้ยมันขึ้นไปขวาขวา
สกัดลงไปนะสกัดลงไปนะ
โอเคครับ
เข้าแบบ
ไม่ไม่โดน
เอ้ย
เซฟิล่าน่าจะ L L
ไม่ได้แดกกูหรอก
L
เอาวะ
เคลียร์ล่างก่อน
เอ้ยเอ้ยหูน่าเล่นจัดไม่ใครมาทำปะ
เออกูดูกูดูกูดู
เอ้ยมายอมมายอมสวย
ตายตายตาย
อุ้ย
ตีตาย
ยังไม่ทุกสกิล
เกี่ยวมาได้นะครับ
แม่งจู
จะหายาพี่ปอนว่ะ
น่าพี่ปอนโอ้ยบาเก้ไม่ได้ละเอ้ยเอลซานได้เยอะนะ
เอาเอามังกรเลยก็ได้
ได้อยู่แล้วครับข้างบน
เดี๋ยวผม
ปล่อยได้ปล่อยนะมังกร
ผมปล่อยแล้วผมปล่อยแล้วข้างบนไม่ต้องมาผมปล่อยแล้ว
ใช่ครับนี่แหละ
ต้องรีบเลยเว้ยจะบีบเข้าเข้าเข้าเอลซ้าย
ผมว่าพอดี
ไฟได้ปะ
อุ้ยได้อยู่ว่ะ
ได้สาม
เฮ้ยไหวไหวไหวนะครับดูเซฟิล่า
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆดู
ตายตาย
ฮายากำลังไปนะฮายา
อ๋ออ๋อแล้ว
กูสโล
ผมเจ็บนะมันปิดนะพี่มันมันปิดนะครับแก๊กนาดายาปิดนอฟิกดิ้ง
เอา
ฮายาหายนะฮายาหาย
นะ
ดูผมหน่อยผมหา
เอ้ยสวยได้เนี่ย
เอ้ยมัน ฮายาเพิ่งเอาบูผมไปถ้าพี่จับฮายาได้พี่จับเลยนะครับ
ออกมา
โอเค
แป๊บแป๊บแป๊บกูขับของลงเฮ้ยในเอลในเอลตัวเดียวปะ
เอาเอาขวาฮายาติเอาขวาฮายาติ
คันหน่อยคันหน่อยคันแนวขวาหน่อย
ไปจับ
เฮ้ยจับโดน
เฮ้ยลำแล้วลำแล้วเฮ้ยลำกูลำ
ฮายาฮายา
ผมเจ็บว่ะ
ผมตายว่ะ
เหลือง
รับบนหน่อยรับบนหน่อย
เฮ้ยดูอยู่นะครับ
อุ้ย
เฮ้ยช่วยช่วยช่วยได้นะถ้าถ้า
เอกเอก
จับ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 แกตายแล้วแกตายแล้วแกตาย
ค่อย
เฮ้ยผมผมยิงฟรีนะผมยิงฟรีนะ
ในป้อม
เฮ้ยเกี่ยวกันนะยา
ไม่ป้อมหมด
ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย กูสแปมรัวๆ
ปล่อยปล่อยกลางปล่อยกลางก่อนก็ได้ปล่อยไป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 
นำแล้วนำแล้ว
กันบนนะรอกันบนรอกันบนรอกันบน
เว็บบน
มันอยู่หลังเลสครับน่าจะสองบับ
ปล่อยต้องปล่อยวะปล่อยไปก่อนก็ได้
ผมผมรับบนนะผมรับบนนะ
กู
แบ่งคนดีๆนะ
มันมันจะขึ้นบนอ่ะข้างมามา
เดี๋ยวมันจะเล่นบนอ่ะล่างคนเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยวผมดูล่างให้ครับไปบน
ปล่อยปล่อยข้างบนปล่อยเลยครับเพราะว่ากันไม่ได้
ไม่ไหวว่ะน่าต้องถึง
อุ้ย
จะโดน
เซเฟล่าจะตาย
ล็อกคิวนะครับ
ไปกลับดูหน่อย
ผมไม่ตาย ผมตายเชี่ยคนเดียว
ตายแล้วตายแล้ว
ไหวว่าเซเวล่ามีเอ็นตี
เซเฟล่าไม่มีติเซเฟล่าไม่มีติ
เอ้ยได้นะ
ได้เข้าได้ครับ
เอ้ยโหยังไม่สับของนะแข่งเลย
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
เอ้ยมันมันมันไม่มีไม่มีของเลยนะไอ้สกัดอะ
แค่ของหมดตัว
เออของหมดตัวหาจัด
เล่นกลางไงนะ
เล่นได้นะพี่
เอ้ยดูหน่อย
อุ้ย
ปิกโดด
ใกล้อยู่
ไม่ตายหรอ อุ้ย
ใกล้ว่ะ
ได้ปะ
โลเซิร์ฟ
ต่อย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  รับเพื่อนนะรับเพื่อนนะ
ดูเลยครับ
ไม่เต้นนะลองมัน
ค่อยๆเลยค่อยๆค่อยๆ
เดี๋ยวเกียร์บนเราเราเราหาเล่นอ่ะมันตายอยู่บวกได้นะบวกเอ้ยมาเอ้ยวิ่งมาหาผมหน่อยวิ่งมาหาผมหน่อย
บีบเล่นแม่งเลย
ไปดูดูไม่น่า
เอ้ยมันปิดอยู่ครับจับจับ
จับจับรอจับรอดิ
มันจะตายอ่ะ
ทันปะ
เกี่ยวมาได้ครับ ไม่ตาย
ทันให้
โดนปิดนะ
เอาแก๊สก็ได้
ยิงอยู่นะ
แล้วโดนแล้วโดนปิดนะเพื่อน
เอ้ยเพลง สวยสวยสวย
ต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้วได้อยู่
เล่นได้เราเราเล่นได้
ไปดูหน่อยครับ
เอามาได้
เราเล่นได้
ครับ
สวยสวยสวย
สวย
ตะโลให้ ตะโลให้
ดูดูดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อน
ครับเอาเอาดาวเอาดาวไม่ตายไม่ตาย
ได้หมดอ่ะเนี่ย
ถอยล่างห้าหก
เราสองบัฟได้ปะ
เรื่องมอร์นิ่งละ
ได้ครับได้
ปันเหลืองวะ
เออ
ถ้าถ้าคนมาเอาคนนะแต่ไอ้มังกรเลยไปล่าง
เอ้ยดูผมหน่อยดูผมหน่อยเอ้ยดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยเอ้ยดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ใจกลาง
เฮ้ยทีมล่างตีแล้ว
เฮ้ยจับ
เวลาติดเวลาติดไอ้ดูดูเมนหน่อยดูเมนหน่อย
ทีมล่างตีแล้ว ดูอยู่ดูอยู่
โดนดูดว่ะ พยาปีนะ
ดูฮายะอยู่
เช่นครับ
ดูดิดูดิใครได้เหลืองแต่ฟันเหลืองวะ
เอาดิ โอ้ย เวอร์จัดเวอร์จัด
สุดยอดจริงๆเลยเว้ย เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ไหวอยู่ไหวอยู่ตื่นเต้นจัด
ไม่
<laughs> เฮ้ยเว็บล่างมันตกนะครับเดี๋ยวเราเอาซ้าย
ครับดูฝั่งเรา
ทำก็จะเล่นอะไร
โคเมนยืนยืนยืนกับผมได้ปะยืนหน้าผมได้ปะ
มามา
จับบนไม่ได้นะ ไปสกัดนะ
ผมเคลียร์บนนะ
ทำเวฟพอแล้วทำส่งเวฟ
เออทำเลยพี่
โพบนนะโพบนนะ
กลางห้าครับ
ทำอีกเวฟนะ
เอ้ยอย่าโดนปิดโดนปิดออกมาโดนปิดโดนปิดโดน
ขึ้นนะขึ้นนะ
ดูอยู่กูดูอยู่กู
ปิดออกมา
รับได้นะรับได้นะรับได้นะ
ดูอยู่กูดูอยู่กูดูอยู่
เดินลงมาได้
ต้องทำอีกเวฟ รอส่งทำเวฟ
เอ้ยเราห้าห้าถ้าจะไฟ <laughs> ผมว่าไหวนะห้าห้า
ระวังโดนดึง
อืม
เฮ้ยโผล่แล้วนะเว้ยเอารอวะ
เอ้ยเอ้ยดูหน่อยดิดูหน่อยมันโผล่นั่น
ไปดูดูกลางดูเอล
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แหละโผล่บนน่ะ
ฮุก
เซฟิล่าเซฟิล่าเซฟิล่าเสียตีนะพี่
ผมแข็งนะไอ้ดูแก๊กหน่อยแก๊กแก๊กแก๊กตัวหลุดตัวหลุดแก๊กตัวหลุด
ก่อนก่อน
เฮ้ยจับพยา
ดีอยู่นะ
เอ๊ะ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 
เฮ้ยจับพยาเฮ้ย
สวยสวยสวย
สวยสวยได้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 
เกี่ยวสกัดเกี่ยวสกัดเกี่ยวสกัด
ร้อยไว้ผมฟรีอยู่
นะเว้ย
พยาพยาพยาตามตาม
สโลให้กูสโลให้ไปดูบนนี้ดูบนคนนี้
ครับ
สวยสวย
จบจบการนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
จบได้จบได้
มึงตีสดแจ๊กู
ปูปูเล่นกลางเลยปูปูเล่นกลางเลยไม่ต้องเคลียร์บอลแล้วปูจบแล้ว
เดี๋ยว
เล่นไม่ไหวแล้วพี่ต้องจบวันนี้แล้วผมรีดีกว่าเผื่อจบ
ไม่ไม่ต้องรีแล้วมันจบได้แล้ว
จบ
จบได้จริง
ไม่ต้องตกใจพี่ไม่ต้องตกใจจบแล้ว
จบแล้ว
บังบังเอ้ยจบจบจบ
ต้องโถม
จบคิวพี่จบคิวคนละมุมเลยคนละฝั่งเลย
จบแล้ว
จบแล้วจบแล้วจบแล้วเมื่อกี้ผมตัวสั่นเลยช็อตไฟอ่ะ
แบกจัด
ทีมงงมากเลยผมก็งง
แบนจิมมี่เลยครับแบนลุยครับที่เล่นนาตาย่าเป็นไหมครับ
เล่นเป็นเล่นเป็นเป็นตัวตัว
เอาเอลสุนาตาย่ามาเลยผมว่านาตาย่าตัวโกงสุดละในเมีย
แต่ตัวไม่มีช็อตแอคไงติดแตกเลยดิผมเนี่ย
เอาแก๊กมาเลยเอาแก๊กมาเลยได้เป็นไหมพี่
แต่เมื่อวานที่เล่นแกนดยานี่ไม่รุ่งนะ
นะผมเดี๋ยวผมโค้ชนะครับ
แก้มือแก้มือแก้มือ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องไม่ลุ่งนะ
แกนี่คือดึงดึงสิบรอบโดนรอบเดียว
แบนอ้อยครับได้เล่นเล่นไหมพี่ลิกเตอร์เล่นได้ไหม
เล่นได้ครับ
ผมมีตัวโกงว่ะ
เรามีตัวโกงนะ
ดาร์ตี้
ผมมีโบบารอนว่ะผมมีโบบารอน
ตัวอะไรอ่ะไอ้เก็บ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 
เฮ้ย
เอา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 เชียร์
พูดจริงพูดจริงพูดจริงผมเล่นโหด
โอเคไว้ใจเชื่อใจอยู่แล้วได้เสมออยู่แล้วตาเมื่อกี้แบกไปแล้วไงตานี้ไม่สนใจแล้ว
เอาไหมพี่ปาลุกเอาไหมพี่
ผมไม่ใช่ฟาลูก
เอาไหมสรุป
เอาเอาเลยครับเอาเลยครับโบบารอน
อันนี้เล่นไงอ่ะ
ตอนนี้ครับตอนนี้เราให้แก๊งหาเล่นดึงรัวๆนะหาไฟรัว
โอ้มีแต่ฮะคอยดูมีแต่ฮะฮะฮะคอยดู
โอเคครับ
ๆถ้าเราดึงโดนปุ๊บเราจะไฟเก่งมาก
ได้
ดึงได้ทุกตัวครับ
แต่อันนี้อันนี้เด็กอนุบาลก็ดูนะ
ไอ้อะไรอ่ะใครพูดอะไรอ่ะ
ที่มันไม่จริงจังกันเลย
ไฟมังกรไหวครับไฟมังกรไหวรอรอแก๊งดึงโดนถ้าดึงไม่โดนถอยเลยวงวงแตกเลยแก๊งถ้าถ้าแก๊งดึงไม่โดนอ่ะ
งั้นงั้นมึงแตกรอเลย
ที่มันไม่จริงจังกันเลยวะ
ที่เราเราไม่เพิ่งดึงไงเราเพิ่งฟิกดูดไงดูดห้า
ไปพี่ผมเชื่อใจพี่แก๊กเกมนี้ดึงโดนแน่นอน
มาเลยมานี่มานี่เลยพี่มานี่เลย
ไหนอ่ะ
เฮ้ยเอาดีเอาดีนับฟิกนับฟิก
กูเว้ยกูเว้ยได้รอบได้แค่รอบเดียวแหละหาเหลี่ยมครับหาเหลี่ยมครับหาเหลี่ยมครับ
เฮ้ยมันลงเวฟอัดแม่งเลยพี่
หาเหลี่ยมครับ
มี skill ดิพี่เอาเอา
เฮ้ยมันเวลสองว่ะเฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่
เจ็บตรงไหนวะ
สวย
จบบนนะเออจบบนจบบนจบบน
มันไม่อุ้ยมันไหวเหรอวะ
ห้าวห้าว
ล่างล่างสอง
ตรงนี้ตรงนี้
มันยังไม่ฟาร์มแดงนะทุกข้างดูตรงแดงได้นะเว้ย
ผมเอาผมตีปูอยู่ครับเพื่อนไก่
เหลือง
มันจะเจ็บนะ
ไอ้ปากีตีเนี่ยเขาได้ตัวหนึ่ง
มันน่าจะวัดผลิตมังกรอะ เฮ้ยเราต่อต่อต่อนาคอสได้ปะเอ้ย
ไหวนะพี่ไหวนะ
กูมานะ
นาคอส
ดึงมาได้ปะ
ดึงออกก่อนปะ
กูไม่มีเหลี่ยมดึงว่ะ
โอเคโอเค
พี่พี่เก็บดึงไว้ผัวได้นะ
ไม่บอลไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยอันนี้ผมโหด
โอ้ย
อุ้ยฟันเหลืองวะ
เฮ้ยผมตันให้ผมตันให้ตันสองเลยเฮ้ย
ฟันเหลืองวะ
วิ่งเหรอ
เหี้ยเอ้ย
หายละ เกือบตาย
มีดูดป่ะพี่มีดูดป่ะ
ไม่มีไม่มี
ตายตายตายอยู่อย่างเงี้ย
ผมขึ้นบน
คนว่ะกูไปกูไป
เราจะมีฟิกแล้ว
เออพี่ไหวเนี่ย
เป็นเอาคอนเป็นอย่างล่างนะเว้ยระวังนะเว้ย
ผมรีนะผมรีนะผมรีนะ
นาคอสบนนะครับนาคอสไปก่อนผมนะ
อุ้ย
ไม่ตายว่ะไม่ตาย
วันนี้ฟันไม่เหลือง
ได้ได้ได้ แปรงฟันแล้วดิ
น่าจะใช่นะ
ยีน่าหายยีน่าหาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ไหวแล้วพี่
ยี่น่าจะปิดนะพี่ระวังผมคัดให้อยู่ผม
ตายตายตาย
ไหวเฉยว่ะ
คัดให้อยู่ ผมคัดให้อยู่
ตายออกได้ปะ
เอาได้เอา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 
ออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยรับรับ
เหี้ยนาคอสไหน
เฮ้ยรับรับ
ออกแล้วแล้วจะตาย
พอแล้ว
ไอ้เหี้ยออกมานะเว้ย
เฮ้ยดึงมา เฮียเซรีนะ
รับกลางหน่อยมารับกลางหน่อยมารับกลางหน่อย
มาแล้วเม็ดนึง
เจ็บ เจ็บชิบหายแล้วเจ็บว่ะ
มันต้องมันต้องปล่อยล่างอะ
เฮ้ย
เออ
เลือดหายว่ะ
เสียข้าง
เล่นเยอะ
พี่จี๊ดเจ็บนะ
ปล่อยปล่อย
พี่พีทไหวนะพี่พีท
เฮ้ยผม เออไปไปแล้ว
อุ้ยไม่ไหววะฟันเหลืองแทนวะ
ไม่ไหวแล้วว่ะ โอ้โหพี่พีทโชคดี
ไม่มีแข่งสักตัว
วิกกี้ฟิกแล้ว
เฮ้ยบอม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 บูม
อู้หูฟันอย่างเหลืองอ่ะอู้หูโดนหัวเลยพี่ปล่อยเดี๋ยวไปเดี๋ยว
นาคอไปกลางนะนาคอไปกลาง
อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้ข้าง
เดี๋ยวรอรอ skill โบ้ก่อนรอ skill โบ้ก่อนเดี๋ยว
ใช่ครับเราผมเกิดก่อน
เนี่ยเจ้าฟ้ากูรู้กูรู้
วิ่งอยู่พี่ขาท่าน
เอ้ย กูมารอเว้ยกูมารอเว้ย
ดู
ครับเอ้ยเจอเจอแปะ
ว่าน่ะ เอ้ยมีอะไรไหมตรงนี้
กูติดตามต่อ
มังกรแล้วพี่
ดูอยู่ดูอยู่ดึงได้นะ
มีอะไรไหมตรงนี้
ฟิกฟิกฟิกเสียงเสียงฟิก
เอาฟังเสียงเอาเหรอเล่นพับจีป่าวะ
เออฟรีไฟอะ
เอามัน
บอกบอก
มันมีเสียงมันมีเสียง
เดี๋ยวดันบนให้
ยีหน้ามานะ
โอ้ยโอ้ย
ได้ได้เคลียร์บนก่อนนะ
แชร์พอก็ได้ครับ กลางกลางสี่ตัวเลยครับนาคอนน่าจะรอฟาร์มบูนะ
กลางสี่กลางสี่
มันเจ็บนะ
เจ็บเจ็บ
ยีน่าขึ้นบนอ่ะ
ห้าสิบเลย กูมีฮิวนะเว้ยกู
ดีนะพี่
กูมีฮิวกูมีฮิว
เล่นเล่นกลางได้ปะ
โอเคพี่
เอ้ยบนเยอะ
กลางไม่
ไม่รู้บนกี่ตัว
ตัวตัวอยู่ล่างครับ
ดักบนแล้ว
เอ้ยไม่ผมไม่ผมไม่ผม
ตบหนึ่งพี่พีทมา
แม่มืดแม่มืดแม่มืด
เดี๋ยวนะ
เชียเจ็บว่ะ
เฮียผล
ดูนะพี่ข้างบนอ่ะไม่หรอก
ผมติด
แล้วค่อยไปนะ
ออก
ผมติดล่างนะครับ
บีบคืนนะบีบคืนออกออก
เอ้ยออกมาได้ปะผมเจ็บนะ
ยีน่าเจ็บอ่ะยีน่าลีอ่ะยีน่าลี
กูได้แล้วเว้ย
ใจเย็นนะใจเย็นเรา
แป๊บนึงครับ
ออกมาได้
ไม่พร้อม
รับอยู่รับ
มันน่าจะเอาดาร์กนะครับ
แทงมาละแทงนี่แทง
ไปไป
ปล่อย
ดูปะปล่อยเหรอ
ปล่อยไป ไปไม่ได้วะ
ยากว่ะ
ผมรับบ้างนะ
เดี๋ยวรับล่างให้เดี๋ยวรับล่างให้
ไปเรื่อยๆเว้ย ไหวปะล่าง
เฮ้ย
ล่างล่างล่าง
มึงต้องดูกลางดีๆนะมันจะมันจะมันจะเดี๋ยว
ล่างสอง ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยเล่นได้นะ
ไม่น่าตาย
รับกลางหน่อย
ได้ครับได้ครับรับ
สองแปดนะพี่
เออมีฟิกดูดมีฟิกดูดเลยดูสองเลยดูสองเลย
ผมรับชิว
ดูอยู่พี่
สวย
ผมรับชิว
สวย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 
สวยพีท สวยพีท
เฮ้ย
สวยไม่สวยว่ะพีทสวยพีทกูมีฮิวพีทต่อพีทต่อเลย
เฮ้ยเกมบั๊กพี่เกมบั๊กไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอเคพี่โอเค
ล่างเข้าแล้ว
ผมรอเก็บซาก
ต่อเลยต่อเลย
ฟ้ายังไงฟ้ายังไงฟ้าขึ้น
อยู่ผมรอ
damage มีแค่นี้วะ
โอ้ยหายว่ะ
ไม่ผมได้ครับผมได้ครับ เฮ้ยสวย
เอ้ยผมเอ้ยดูหน่อยดูหน่อยหน่อย
ดูอยู่ดูอยู่
ตันให้ครับ
อุ้ยไอ้ที่ตายเลยเหรอ
นี่ไม่ใช่ว่ะ
เดี๋ยวห่วงห่วงรอเพื่อนเกิดกันแล้วสจวตสจวตตอเรียอยู่ล่างนะครับ
กูไม่รู้ โอ้ยเฮียกูโผล่อะระวังนะเว้ยล่างอะ
ได้อยู่เอ้ยถ้ามันมันไม่กับผมนะมามามาได้ปะมาได้ปะ
กูไปกูไป
ล่างสาม
ค่อยๆนะค่อยๆค่อย
นาคอจะตาย
มีคอน
ฟิกฟิกฟิกละฟิกละ
นาคอเล่นไม่ได้นาคอเล่นไม่ได้
มาเดี๋ยวพี่ข้างล่าง
โอ้โอ้โหพลาดว่ะ
ๆทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยชิบหายโดนบีบแทนนั่นเนี่ย
ดูกลางหน่อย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 
โดนบีบไปเนี่ย พี่ดึงกี่วีต้องดึงสวนนี่
ถอย
เออใช่ไหม
แบบนี้แย่ดิ
อีกก็โดนเลย
ปล่อยป้อมแล้วปล่อยป้อมแล้ว
ไม่ทันนะพี่
รอรอรอเกิดห้าคน
โอ้กูตายแล้วไอ้เหี้ย
ชิบหายละไหลตายเลยว่ะ
เกลือโยก
ชิบหายไหลตายหมดเลยจบเลย
เหี้ยไม่น่าเล่นเลยว่ะล่างอะ
แกได้อยู่แต่เสียเยอะเสียเยอะมาก
กันบนกันบนกันบน
เสียทางเดียวพี่
เดี๋ยวกลาง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยแหลมจัด ฟิกแล้วครับฟิกแล้ว
ค่อยๆนะ
ดูดูหน่อยครับรับหน่อย
ผมผมไม่ไหวแล้วผมหมดแล้ว
เฮ้ยผมโดนอัดว่ะ
ที่มาครึ่งนะอีก
โอ้ไม่มีว่ะ
แม็กหมดเลย
แค่เรียบว่าพี่เรียบ
มัน
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้ยครับ
ผมมานะผมมานะผมมานะ
เฮ้ยทำไมกูสกิลไม่เข้าวะ
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
เฮ้ย เหี้ย
เออพี่กี้จะตาย
ไป
เดินมาแปะแบบนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
เออเออเออได้ได้เจ็บละ
เอ้ยบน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 เยอะนะ
ไม่น่าขอเล่น
นาคอนม่วนนาคอนม่วนนาคอนม่วน
ยิงเลย
ตายปะ
เฮ้ยจะตายหมดแล้ว
ตายตายครับ
ตาย
รับเพื่อนหน่อยรับเพื่อน
เฮ้ยเราเคลียร์ได้แล้วรีไปรีไปรีเลยไปรี
โอ้ ย
โอ้ย
เฮ้ยผมมานะ
อุ้ย
โอ้
เฮ้ย
สองลูกตายเลย
ดูหน่อยดูหน่อย
ผมจะตายวะ
ดูอยู่ดูอยู่ดูเบิร์ดอยู่เบิร์ดอยู่
เหี้ยไม่ไหวแล้วว่ะ หรือไหววะพีทไม่ไหววะพีทพีท
ไม่รู้ว่ะพีทำได้แค่นี้ว่ะ
อีกกี้ไม่มีฟิกนะครับ
อีเหี้ยเอ้ย
เอ้ยเวฟหมดเวฟหมดอ๋ออ๋อโดนเลย
ผมมาผมมาผมมา
เอาเอาบู
เดินเดินหา
มาตามมาเถอะนะ
เอ้ย
เดินหาเดินหา เล่นได้นะรอบเรา
เอ้ยมันจะบีบมันจะบีบ
ดูหน่อย
เอ้ยยีน่ายีน่ายีน่า
เอ้ย นครหลังนครหลังเห็นปะเห็นนครปะ
ค่อยนะ
เฮ้ยกูเตะ
เออ
เอานครนะ
สอง
เข้าใจ
เห็นไม่เห็น
ยีน่ายีน่าตายยีน่าตายตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่เอ้ยอีกกี้ฟิกติดอีกกี้ฟิกติด
ค่อยๆค่อยๆกูดูกูดู กูดู ไปเล่นไปเล่นไปกูโดนละครด้วย
เอากลางเอากลางมาหน่อยกลางมาหน่อย
ครับ
เฮ้ยมันตัดเวฟไอ้เหี้ย
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
พี่
เอาบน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 ทำบนคน
ล่างนะพี่ล่างนะพี่
ล่างดูล่าง
เดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับให้ล่างรับให้ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
ไอพี่เอลสูพี่เอลสูมาเอลสูมาเอลสู
ให้ลิเกอร์ให้เตอร์
รับไหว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 
ไอ้ที่ต้องจับสองคน
ไหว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 
จื้อเหม่งมีอะไรจื้อเหม่งมีอะไร
ไอ้เหี้ยกูโดน cancel ไอ้สัตว์
เอ้า
ไหวจริงไหมเอ้า
ขีมันยิงผมอ่ะไอ้เหี้ย
เหลืองเลย
บายบาย
ไอ้เหี้ยใครตีคีป่าวะเมื่อกี้ใครตีคีป่า
เหลือวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่แต่แต่ถึงจับทันก็น่าจะเคลียร์ไม่ทันนะมันตี
ทันผมเคลียร์ได้
ถือว่าเราชนะเว้ยถือว่าเราชนะเว้ยถือว่าเราชนะเว้ย
ทัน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 ได้ได้
ผมเคลียร์ได้คนเดียวผมเคลียร์ไหวเมื่อกี้ใครตีคีป่า
ไม่รู้ครับ
โอ้
เอางี้ใครตีคีป่า ไป
ไม่รู้ครับ
สารภาพบาป
ผมหลับตาอยู่ตอนเดินเมื่อกี้หลับตาอยู่กระพริบตา
อันนี้ยังไงต่อครับ
พี่เก่งก็ได้บอกเขาว่าเขาพูดเขาเล่นเป็นไงบ้างพี่ว่าโอเคไหมบักกี้ว่าไงโอเคไหม
ป่าโหดแล้วแต่เขาน่าจะมาเล่นๆเฉยๆหรือเปล่าป่าไม่ใช่โหดแล้วโหดเลย
แล้วพี่พี่ออฟเลยเขาเล่นเป็นไงบ้าง
มันยังไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
ต้องแก้อะไรปะ
มีช็อตมีช็อตลิกเตอร์ที่เห็นแบบโชว์โชว์
โหดมาก
ไม่ได้ดูอะไรเลย
อะไรเลย
เล่นของตัวเองยังไม่รอดเลยไปนั่งดูของคนอื่นได้ไง
ไอ้กี้ว่าไงเนี่ยป่าป่าผ่าน
สุดจัดในประเทศไทยอ่ะ
ป่าโหดจัดเลย
หล่อเลยแบกจัดเกมแรกอะ
เสียป่าโหดมากฟูฮีโร่จัด
แบกตั้งแต่โบบาลอนแล้วแจ็คกี้ชอบแล้ว
นักแข่งเป้าอ่ะ เอาเล่นไม่ได้ดูเลยอ่ะ
โอ้โหเหี้ยกูนั่ง test ตั้งนานไม่ได้ดูกู
แจ็คกี้ได้ดูปะ
แล้วให้ผมมา test ทำไมวะ
ไม่ทันครับมันเกมเร็วมาก
ต้องดูต้องดูไปเรื่อยๆถ้าจะดู offlane เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ดูเลยเลยเพราะวันนี้ป่าแบกอะดิ
ป่าแล้วแข่งหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ของดีจัด
ผมน้องชายพี่ลูกครับ
จะรั่วยืนกลางเล่นไอ้เรายืนกลางไฟไม่ทัน
นี่มันมา test ผมจริงไหมเนี่ยมันมาคอมเมนต์ผมไม่ได้เลยวะ
แล้วนายนายที่แบบเป็นคนเล่นลมเห็นแบบป่าเขาเล่นเป็นไงบ้างอ่ะพี่อยากรู้
โคตรเวอร์นักแข่งปะเนี่ย
ฮะ
นักแข่งกันเนี่ยป่า
มีลิกเตอร์พี่เขาสุดจัดในประเทศไทยตอนตอนแรกผมไม่ได้ดูกำลังนั่งหาเงิน
ตอนตอนแรก
น้ำลายยืดอยู่
ตอนแรกเล่นตัวอะไรนะ
โอเมน
โอเมนโอเมน
ผมเล่นครับผมนั่งหาเงินน้ำลายยืดอยู่
มีช็อตพลาดอยู่ช็อตพลาดช็อตเพื่อนโผล่
รวมๆแล้วเล่นเป็นไง
รวมๆแล้วมีเสน่ห์ดิ
ลอย
อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ไหมเรียบร้อยใช่ไหม
นี่ครับ
เอางี้
ไม่ไหวว่า
ยังไงให้เมเนทักไปอีกทีก็ได้ครับ
อ๋อ
ปลาลูกแบก
ที่ป่ามาเล่นๆใช่ไหม
มาเล่นๆเลยครับถ้าผมติดก็ไปก็อยู่
จริงเหรอติดอะติดอยู่แล้วพี่แต่พี่จะมาอยู่หรือเปล่าทีมยังไม่มีอะไรไงไปด้วยกันเนี่ย
ทีมแม่งเหมือนกูจัด
ไปด้วยกันไปได้ไกล
จะเอาแต่ป่า
ใช่ไปได้ไกล
มันโชว์จัดเลยไงไอ้ไอ้น้องกันอะผมเหมือนแบบเป็นเป็นลมไปแล้วตอนนี้
มีใครอยากอยากอะไรกับพี่เขาอีกไหมแบบอยากคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมปะ
อยากอะไรคือ
อยากรู้ว่าพี่เป็นใครเนี่ยส่งรูปโปรไฟล์ตัวหลักมาดิเอาโปรไฟล์ตัวหลักเขามาดิ
อะไรตัวหลักตอนนั้นแหละตัวเนี้ย สงสัยอะไรนักหนาเนี่ย
พี่ครับไม่มีใครเม้นผมได้เลยเหรอพี่คอมเมนต์คอมเมนต์ผมนิดนึงได้ไหมผมอยากรู้ว่าผมเล่นเป็นไงไงพี่
มันไม่ได้โฟกัส
เล่นสุดจัดในประเทศไทย
เฮ้ยเอาดี
ครับ
อันนี้ออกแนวอวยแล้ว
ถือว่าโหดจัดเลยครับ
ดูดูบ้างไหมเนี่ย
ผมมาเทวันนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไร
ไม่รู้เล่นเลย
ไม่รู้ว่าตัวเองเล่น
ดูจัด
คือผมไม่ใช่โค้ชอยู่โอ้ดูดูแบบหนุกๆเฉยๆอะดิ
เราต้องการโค้ชไหมเอางี้พี่เก่ง
ตอนแรกก็ไม่ต้องหรอกตอนนี้เริ่มต้องการแล้ว
เราต้องมีเหรอ
พี่ครับ
พี่เก่งพี่เขาเรียกพี่อะ
ผมมีอะไรจะบอกพี่
อะ
พี่เก่งฟันเหลืองแล้วเนี่ย
พี่ครับ
พี่จะบอกอะไรพี่ครับเฮ้ยถามอะไรอ่ะ
เฮ้ยเขินเหรอหรืออะไร
มีของ
เขินเลยบอกความในใจเหรอ
มีความในใจที่อยากจะสื่อเหรอเอารออยู่เอ้า
เฮ้ยใจเย็นดิโมโหอ่ะ
เฮ้ยพี่จ่าฉุนดิ
ผมมีอะไรจะบอกพี่
ครับพี่ฟังอยู่ครับพี่
ครับเฮีย
ครับ
ผม Wanoiz นะครับ
นะ
ฮะ
และสรุปวันนี้ฟารุกใช่ไหมพี่
ฮะ
สวัสดีครับผมบีบอสเบคอนไทม์ครับ
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละ
เฮ้ยใช่เหรอมีบอสเสียงนี้เหรอ
เฮ้ยใครใครขำอะไรอ่ะ
ทำไมทีมนี้มันรั่วจังวะไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้พี่ Wanoiz จริงไหมเนี่ย
ตัวจริงครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เปิดกล้องพี่เปิดกล้องในอยดิผมไม่ไม่เชื่อว่ะ
ทำไมเปิดกล้องเหรอ
ผมไม่เชื่อ
จริงผมไม่เชื่อว่ะ
ไม่ได้อัดคลิปอยู่เปิดไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
แล้วพี่ปีบอลใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับบีบอยครับ
ไม่ใช่อ่ะ
นี่ผมมาเทปวันนี้ผมไม่ได้อะไรเลย
ได้ไงพี่
มันไม่ได้อะไรอยู่แล้วมันไม่มีโค้ดไม่มีอะไร
ไม่ตกใจตั้งแต่ดับไปแล้วเนี่ยปักในดับเป็น
เทนหมดอ่ะพี่ไม่มียันโลมอ่ะตอนเนี้ยโลมป่าไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีใครอยู่ในทีมเลยตอนเนี้ย
ทำไมทีมคุณทุลักทุเลจังอะ
ไม่มีทีมแต่มีอยู่สองหน่อเลยพี่ทีมเนี่ยไหนๆก็พี่ก็มาแล้วพาผมเข้าโปรลีกเลยพี่
เฮ้ยเอาดีอย่าอย่าแย่งอย่างนี้เลยเหรอ
ใช้เส้นเลย
โอ้โห
ว่าว่าน้อยว่าน้อยเติมอะไรมาไหมครับ
ผมหลุดกับพวกคุณนี่แหละผมไม่ได้เติม
ไอ้พี่ขำไม่หยุดเลยเนี่ยพี่ไหวนะ
พวกคุณนั้นรั่ว
ไม่แต่ผมอยากรู้ว่าป่าคือใครเนี่ยพี่
เอาบีบอส
ไม่ได้รั่วครับผมไม่ได้รั่ว
ไม่ใช่บีบอส
ฟาลุกเล่นตำแหน่ง jungle ครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย
ว้าวผมตกใจมากเลย
ผมเล่นเหมือนฟาลุกเหรอครับ
ไม่รู้ว่าที่รู้คือเมดฟันเหลืองอ่ะตอนเนี้ย
โอ้ย
อยากรู้ไหมว่าป่าใคร
ใครอะพี่ฟารู้ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ฟาลุก
เชื่อใจเลยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ฟาลุก
ให้เดาให้เดาให้เดา
อ่ะผมเดาแอดวี
เฮ้ย
ขอเฉลยนะครับ
นี่เหรอ
ผมเป็นดอยเซอร์ครับดอยเซอร์ชแนล
โอ้โห
น้องไปเถอะปล่อยปล่อยให้เขางงกันไปไม่ต้องรู้
เอาเอา
โอเคครับผมไปแล้วนะครับผมบีบอยจากเบคอนไทม์
ไปแล้วครับสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่ช็อตไหนไม่ดีก็ตัดออกให้หน่อยนะพี่
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างที่ได้ไป test ทีมวันนี้
แล้วดูแบบผม test เจอเจออะไรเจอไรแค่นเนี่ย
แต่เราโชว์อยู่นะวันนั้นเราโหดจัดเลย
โบบาลอนนะ
เออโหดจัดโหดสองเกมอะโหดสองเกมอะ
โหดอยู่แล้วผมก็บอกอยู่
มาเดี๋ยวพี่ขอเทคนิคการพัฒนาฝีมือแบบฉบับของกันเอ็นซีหน่อยครับ
ขยันเล่นครับดูแข่งขยันเล่น
แค่นี้เลย
แค่นี้เลยแต่ต้องเล่นบ่อยๆเล่นบ่อยๆเป็นหลัก
ขยันเข้าสู้
ครับถึงจะเก่ง
ถ้าแบบอยากติดตามกันเอ็นซีนี่ติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ติดตามเพจ Facebook ครับกันเอ็นซีแล้วก็ ไอ จี ครับอะไรนะ ไอ จี ไอ จี เดี๋ยวแปะไว้นะพี่แปะไว้
โอเคมาเดี๋ยวผมแปะให้นะครับนี่เลยครับมาฝากน้องกันปิดคลิปให้พี่หน่อย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
โอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบายครับ